สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผม มาพบเจอกันวันนี้นะครับ ผมกะ นี่แหละครับผลผลิตของปีนี้นะครับ ผมข้าวนะครับ เป็นข้าวเหนียวนะพี่น้องเนาะ เป็นข้าวเหนียวนะครับ พันธุ์เบานะครับ ได้บ่หลายดอกครับ ได้ 2 อุ้มนะครับ ผม ก็ 2,800 นะครับ นา 4 ไร่นะครับ ได้ 2 อุ้ม
ขี้ยาง
ก็ถือว่าผลผลิตปีนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ผ่านนะครับผม ได้แค่นี้ก็พอแล้วครับพี่น้อง เอาไว้กินนะครับ เราเอาไว้กินนะครับผม ก็ขอฝากไว้ทุกท่านนะครับผม ก็เจอกันนะครับ ฤดูกาลหน้านะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ เม็ดข้าวสวย สีสวยครับผม ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ
ฮะ